มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุพยากรณ์อากาศวันนี้เจอทั้งฝนและอากาศหนาวค่ะ สำหรับสภาพอากาศวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และอากาศที่หนาวเย็นนะคะ รวมถึงระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่จะเกิดจากสภาพอากาศที่แห้งในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างและมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณใต้แหลมยวนทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และจะหนักมากบางแห่งนะคะ โดยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กนะคะ บริเวณดังกล่าวควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่งระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยค่ะ โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางด้านตะวันออกของภาคนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้าตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ